การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล เมื่อวันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพวิชาการ และอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเติบโตอย่างเพียบพร้อม ทางด้านความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรม มีผลงานที่เป็นประจักษ์แก่ชุมชนว่า ที่แห่งนี้คือสถานศึกษาอันเป็นความภาคภูมิใจแห่งหนึ่ง ของชาวจังหวัดปราจีนบุรีเนื่องจากเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาประจำจังหวัด มีบทบาทสำคัญในการประสิทธิ์ประสาทความรู้แก่เด็กและเยาวชน ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพสู่สังคม ซึ่งมีเกียรติประวัติมาอย่างยาวนาน และควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2498 ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นรูปอักษรออ่าง รูปทรงสามเหลี่ยม มีดอกบัวอยู่กลางอักษรออ่าง ซึ่งดอกบัวเป็นดอกไม้อันทรงคุณค่า ด้านพุทธบูชา เปี่ยมด้วยคุณธรรมน้อมนำใจสำหรับครอบครัวอนุบาล สีชมพูมีความอ่อนหวานและสดใส เปรียบได้กับวัยแรกแย้มของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีทุกคน สัญลักษณ์ออ่าง สีน้ำเงิน หมายถึงโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีที่จะช่วยดูแลอุ้มชูนักเรียนที่มีคุณค่านั้น ให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งและมั่นคง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนต้นแบบการพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีสุข และมีคุณภาพ ระดับสากล บนพื้นฐานความพอเพียง ชุมชนศรัทธา ร่วมพัฒนาสู่ศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อม ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จำนวน 2 ห้องเรียน และชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนชั้นละ 6 ห้องเรียน รวมทั้งหมดจำนวน 50 ห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ยึดหลักการจัดการเรียนรู้ เพื่อมุ่งให้นักเรียนมีความรู้ เจตคติ กระบวนการที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ยุคดิจิทัล และสามารถดำรงชีวิตบนโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีความสุข โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนดังนี้ ระดับการศึกษาประถมวัย 1. หลักสูตรปกติ มีเวลาเรียน 40 สัปดาห์ต่อปี ประกอบด้วย หน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 40 หน่วย มีการจัดประสบการณ์ กิจกรรมประจำวัน และการวัดประเมินผลที่ได้มาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 นอกจากนี้ยังมีโอกาสเรียนรู้กับครูต่างชาติ สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ตามเนื้อหาและกิจกรรมของหน่วยการเรียนรู้ และมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม เพื่อส่งต่อนักเรียนสู่ชั้นประถมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ 2. หลักสูตรมอนเตสซอรีใช้รูปแบบวิธีการจัดกิจกรรม สื่อสำหรับการจัดประสบการณ์ และการวัดประเมินผลตามแนวคิดมอนเตสซอรี โดยมีเวลาเรียน 40 สัปดาห์ต่อปี หน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 40 หน่วย จัดประสบการณ์กิจกรรมประจำวัน และมีโอกาสเรียนรู้กับครูต่างชาติ สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ตามเนื้อหาและกิจกรรมของหน่วยการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม เพื่อส่งต่อนักเรียนสู่ชั้นประถมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ 3. หลักสูตร 2 ภาษา จัดประสบการณ์กิจกรรมประจำวัน และการวัดผลประเมินผลในแนวทางคู่ขนานกับหลักสูตรปกติ มีครูต่างชาติเป็นผู้จัดประสบการณ์ให้วันละ 2 ชั่วโมง ซึ่งเป็นกิจกรรมบูรณาการตามหน่วยการเรียนรู้ในกิจกรรมแรกและกิจกรรมสุดท้ายของวัน พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม เพื่อส่งต่อนักเรียนสู่ชั้นประถมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 3 กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ระดับการศึกษาประถมศึกษา 1. หลักสูตรปกติ มีเวลาเรียนทั้งหมด 1,200 ชั่วโมงต่อปี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน 920 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติม ได้แก่ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คอมพิวเตอร์เพิ่มเติม การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ IS STEM ศึกษา และการป้องกันการทุจริตศึกษา รวมจำนวน 120 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 120 ชั่วโมง และชั่วโมงซ่อมเสริม 40 ชั่วโมงต่อปี 2. หลักสูตรวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มีเวลาเรียนรวมทั้งหมด 1,240 ชั่วโมงต่อปี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน 920 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติม ได้แก่ภาษาจีน ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คณิตศาสตร์เพิ่มเติม วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม คอมพิวเตอร์เพิ่มเติม การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ IS STEM ศึกษา และการป้องกันการทุจริตศึกษา รวมจำนวน 200 ชั่วโมง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 120 ชั่วโมง 3. หลักสูตร 2 ภาษา มีเวลาเรียนรวมทั้งหมด 1,240 ชั่วโมงต่อปี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐานด้วยภาษาอังกฤษ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ Mathematics Science and Technology Health and Physical Education Art Career และ English ร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐานด้วยภาษาไทย 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย และสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จำนวน 1,000 ชั่วโมง และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยภาษาไทย จำนวน 120 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติมได้แก่ ภาษาจีน คอมพิวเตอร์เพิ่มเติม การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ IS STEM ศึกษา และการป้องกันการทุจริตศึกษา รวมจำนวน 120 ชั่วโมง ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี มีนักเรียนรวม 1,727 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวม 72 คน จัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวราตรีเทียนดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี และรองผู้อำนวยการทั้ง 3 ท่าน 1. นายธนิตทองทาย 2. นางรัตติรสรัตนมงคล 3. นายอุดม หงมัง โดยยึดหลักการบริหารตามหลักการบัวแก้วโมเดล ซึ่งเป็นโมเดลที่พัฒนาจากตราสัญลักษณ์ และรูปแบบการบริหารงานของโรงเรียน ฐานดอกบัว หมายถึง บรรทัดฐานในการทำงานที่เราทุกคนยึดถือร่วมกัน Target เป้าหมาย Standard มาตรฐาน กลีบดอกบัวชั้นล่าง หมายถึง คุณสมบัติพื้นฐานในการทำงานร่วมกันของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี Teamwork การทำงานร่วมกันเป็นทีม Intention ความมุ่งมั่นตั้งใจ Sacrifice ความสามัคคี กลีบดอกบัวชั้นกลาง หมายถึง ปัจจัยในการร่วมพัฒนางานให้เป็นผลสำเร็จ Assessment การประเมินผล Transformation ยอมรับและทันต่อการเปลี่ยนแปลง นำสู่กลีบดอกบัวหนึ่งเดียวในชั้นบนสุด นั่นคือ Success ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ติดต่อกัน 4 ปีต่อเนื่อง และยังมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างรอบด้าน ปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย สะอาด และเหมาะสมต่อการใช้งาน เช่น ห้องเรียนที่มีแสงสว่างเพียงพอ จัดบรรยากาศอย่างเหมาะสม ปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ปรับภูมิทัศน์ภายในและภายนอกโรงเรียนให้มีความปลอดภัย สะดวกแก่การใช้งาน จัดระเบียบการจราจรโดยรอบโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียนและผู้ปกครอง จัดสร้างโดมอเนกประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีสถานที่ใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ บังแดดและบังฝน สร้างและปรับปรุงห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อการใช้งานเป็นต้น งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีการประสานหน่วยงานภายนอก จนกระทั่งได้รับความอนุเคราะห์ จากนายรณรงค์เพชรจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานกาชาดจังหวัดปราจีนบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 เทศบาลเมืองปราจีนบุรี เพื่อเข้าดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ที่มีสภาพความเป็นอยู่ไม่เหมาะสม การจัดกิจกรรม Safety First ปลอดภัยไว้ก่อน แก่นักเรียนอนุบาลชั้นปีที่ 1 ถึง 3 เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และเกิดทักษะในการดูแลตนเอง ให้ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการเอาตัวรอดเมื่อติดในรถ การข้ามถนน การขับขี่จักรยาน การเล่นและใช้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างปลอดภัย การจัดกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชีวิต ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อปลูกฝังความรู้ และเจตคติด้านเพศวิถี และป้องกันปัญหาด้านพฤติกรรมที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน กิจกรรมเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์กราดยิง ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรี มาให้ความรู้และฝึกประสบการณ์ ผ่านสถานการณ์จำลอง แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนำมาซึ่งการขยายผลความรู้และประสบการณ์สู่นักเรียนทุกคน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมเตรียมความพร้อมรับมืออัคคีภัย ได้รับความอนุเคราะห์จากฝ่ายบรรเทาและป้องกันสาธารณภัย เทศบาลเมืองปราจีนบุรี ให้ความรู้และจำลองประสบการณ์ แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และขยายผลสู่การซักซ้อมอพยพหนีไฟของนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนทุกคนให้เรียนรู้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ภายใต้หลังคาสีฟ้าขาวนี้ อนุบาล ปราจีนบุรี